สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม นี่ก็มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้คุณชายก็ล่ามให้กินหญ้าเขียวขจีไม่ยอมกินนะครับผมมาแกล้งฟานวีดนะครับนู่นนะ ดูมาแกล้งเขานะครับผม นู่นมาแกล้งฟานวีดนู่น มาหันตูดใส่นู่นเดี๋ยวก็ตีนเตะนั่นน่ะตีนเตะแล้ว ตีนจะเตะฟานวีดแล้วนู่นเอาหางแกล้งแล้วนู่นมาแกล้งฟานวีด ฟานวิทนอนอยู่นู่นฟานวิทอยู่นู่น นู่น เจ้าชายให้นอนด้วยชายบอกว่าให้นอนด้วย ชายบอกว่าขอนอนด้วยฟานวิทเอ้ยนอน แกล้งเขาครับผมแกล้งเขา แกล้งแล้วนอนแกล้งแล้ว มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยมาพักกลางวันนะครับผมมาถึงก็ มาพักเลย โน่นชายก็จะมาแกล้งฟานวิท ไม่ยอมไปกินหญ้านะมาแย่ฟานวิทเล่น มาดูมาหันตูดใส่ หันตูดหันก้นไม่แย่ เอาหางมาตีฟานวิทโน่นยกหางโน่นตดใส่ ตดใส่อีกโอ้ตดใส่ฟานวิทด้วย ดูเอาหางตีเขาดูหางตีเขา ตีเนาะเอาหางตีนี่อย่าตีดูอย่าตีผมหลายเนาะใช่เนาะ นี่เห็นบ่ชายตีเอาขึ้นเหรอ ชายแกล้งขึ้นแล้วชายดู นู่น ดูชาย แกล้งฟานวิทนะครับผม เอามือมาไม่ถึงนะครับเอา ตูดมาให้ดมครับผม เอาตูดมาให้ดมนนฟานวิท ตีตูดแล้วมันเดินหนี ดูขาเคลียร์แล้วนั่นขาเคลียร์แล้ว ขายกขาเคลียร์แล้ว นั่นยกขาเคลียร์ได้นั่น นี่ ใช่ยกขาเคลียร์แล้ว ดูเอาหางตีฟานวิท เอาหางตีพร้อมเนาะหางฟาดเนาะเมื่อกี้เนาะ หางฟาดนี่ชายว่านี่ ไม่แล้วเดี๋ยวตีนเตะหน่อยชายว่า ชายจะเอาตีนเตะแล้วนั่นยกหางแล้วยกขาแล้วใช่ ชายแกล้งเนาะ ชายแกล้งเนาะ ชายมาแกล้งแล้วแกล้งฟานวิทแล้ว ดู ฟานวิทนอนไม่เป็นสุขแน่เลยวันนี้ ชายแกล้ง ดูยกตีนละยกตีนละยกตีนละยกตีนเขี่ย แห้งสั่งมันเป็นแห้งคนเด้อชาย ดูไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งชายนี่ หญ้าก็มีนะครับไม่ไปกินนะ
เขาบ่ปลูกถั่วข้าวแซ่แซ่แล้วก็ล่าง เออไปขายอันนั้นล่ะ
เขาไม่ได้ต้มหรอกที่
แม่ถามว่าเขาจีแล้วเขาก็แช่น้ำเลยเขาก็ลูบลูบลูบออกก่อน
อ๋อ
แล้วมันก็แข็งเลย
อุกเซนะมันซื้อ
บ่ได้ได้พอ ถ้ากินพูดเจ้าต่ออยู่
นี่
บอกกับยายที่ดียายเข้าไปก็เลยน่าจะได้ว่าพ่อ พ่อไม่ได้หน่อยก็ได้ผู้ใดได้ทำเงี้ยหน่อยเนาะ
เอามาถือ อ้าวมันแกล้งอยู่นะชายชอบแกล้ง
ดูชายแกล้ง
อะไรก็ไม่น่า
พี่
โอ้ยถ้าอาจารย์
ควรวิทย์เนาะ
มาว่าเลยนะ
ดูดู
อะไรน้อง
ดูสิดูสิ ขาหลังแล้วเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย เขาจะพักผ่อนแล้ว
ขายเขาไปกินยา
ตัวเองไม่พักผ่อนก็มาแกล้งเขา ดูหางดูหาง หางฟาดหัววิทย์ หัวควรวิทย์เลย ดูตูดด้วยนะ ตูดจะขี้แล้ว ชายสวัสดีครับ ครับเร็ว หันหน้ามาจะไม่ถึงเขาเนาะต้องหันตูดให้ โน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  จะแก้เชือกแล้วเนี่ย แก้เชือกให้พี่ว้ายดีนะปวดอึไปอึหันหน้าหาควรวิทย์ไม่อึใส่หน้าควรวิทย์เลย ยังเกรงใจอยู่นะเนี่ยฮะ ปวดอึไปอึอยู่ตรงนู้นน่ะหันตูดไปแล้วก็ไปอึ โอ้หูคว่ำตัวละ อึเสร็จแล้วหันตูดมาขึ้น <laughs> อึเสร็จแล้วหันตูดมาหาควรวิทย์ขึ้นเลยว่าโอ้ชายเนี่ย ฉลาดแท้ ก็ว่าอึใส่อูเลยลูกอะ
มา
<laughs>
ตาเลยคนยาม
<laughs> ดูแกล้งควรวิทย์ดูสิ ดูสิทำแบบไหนเนี่ย ทำไมไม่อึใส่ควรวิทย์เลยหรือ <laughs> ดูสิแกล้งเขาแกล้งเขา เหลือแต่เยี่ยวเนาะเดี๋ยวจะเยี่ยวใส่ควรวิทย์เลยเนี่ย เออตดใส่แล้ววะท่านี่ ขี่แล้วก็ตดใส่พร้อม เหม็นแต่ลูก <laughs> ดูแกล้งเขา เออเออ ศาลาเขาสิพังแน่เนี่ย แจ้งอยู่นั่นแหละ ซุมื้อนอนละได้เนี่ยมื้อนี้บ่นอนเลย มีคนให้แกล้งเนาะ ดูซิดูซิ สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองนะคะแม่ๆท่านไหนได้ชมคลิปน้องถุงทอง ขอให้แม่ๆทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับคลิปน้องถุงทองแกล้งควรวิทย์นะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ